หยุดบันทึก
เอเอเอน้องมันแค่มีแพนด้าแต่เพื่อนพี่แพ้แต่ก็พี่แบนตา แหวะใช้แต่แค่ไม่ได้เพียงแค่เธอก็ทำไม่ได้ขอมือเธอหน่อยแค่ซับไงที่ใช้ได้แค่เธอไม่ก็ขอมือขอใจก็คงจะได้หรือไม่ได้มีเธอก็เพียงก็ได้ไหมอ่ะฉันจะคนแต่ความแต่เธอไม่คิดแต่ไม่ได้ลองอยู่เอ๊ะแต่เธออะไรแต่เธอไม่คิดแต่ไม่ได้ลองอยู่อยากจะจับมือเธอมันนมไม่อู้อะไรเธอมันอุ้มไม่อู้ ไม่เคยวิทย์มันจะอุ้มไม่อู้ไม่ได้เป็นใครคนหน้าบาพื้นไว้ก่อนระบิดแต่เธอไม่คิดไม่ได้แต่ไว้แต่เธอไม่คิดแต่ก่อนแล้วนี่ก็ขอให้คนอยู่ห่างๆอยู่ใกล้กันเดี๋ยวนั้นจะปิดใครคนละหน้าบาบิดอ่ะอู้ไม่ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ขอจับมือเธอหน่อยชีวิตไม่มีอะไรก็แค่เนื้อคู่อ่ะไม่ไม่ได้กินหมูย่างกันหรือมาเกี่ยวขันจะบอกอะไรตัวเองอะคิดว่ากินบาซิหรือเขาไม่คิดนั่นกินบาป้าเลยเย้ เย้ เย้เย้ กูจะทำต่อไปอ่ะกูจะทำต่อไปกูมั่นใจว่ากูก็เป็นแรปเปอร์เหมือนกันไม่ใช่คนธรรมดาที่ร้องด่ากันนะมั่วซั่วอะไรไกลคิดจะมั่วซั่วจะทำอะไรตัวเองแต่แค่รู้สู้ซ่ามันไม่คิดจะไปด่าตัวเองในบ้านอ่ะเว้ย เย้ เออ ไปไปกันไม่เมาเยี่ยไปไกลกันไม่เราพี่ที่กันไม่เมาในเกณฑ์การนักมีแบงเบา ชีวิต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 อย่าไปอยู่กับเหล้าลาและตาที่เดี๋ยวมันทะเลาะกันก็ตีกันตายเดี๋ยวก็ฆ่ากันตายไปหมดชีวิตมันก็เลยความรักสองแขนของผมไม่ได้มีแค่นี้อู้กูจะบอกอะไรเธอไม่คิดอะไรมันนะเรื่องเธอเองมันก็หมดไปหยอกทุกอย่างที่เธอจะคิดไปหมดมันเพียงแค่นี้ไม่ว่าจะตอนไหนหรือว่าจะตอนเช้าจะตอนที่ไม่เหมือนก็ตีกันตายหมดเพราะเราเขาสู่ลาเขาเรื่องความมึนเมามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะจะพูดกี่ทีจะพูดกี่วันพูดอีกแล้วพอเมาไปก็เหมือนไม่ใช่คนเป็นสัตว์เดรัจฉานชีนี่ไม่ว่าจะเป็นมันหรือว่าจะเป็นหมูหรือว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะอะไรกันหมดก็จะความเมาก็ไปไปหมดไม่ค่อยจะเป็นคนแค่ไม่กินมันก็เสียศักดิ์ศรีไปหมดแล้วแค่ไม่กินมันก็เสียศักดิ์ศรีไปหมดแล้วแค่ไม่กินมันก็เหมือนคนบ้าที่คนไม่มีอะไรไปหมดแล้วกินทำไมกันนักหนาเมาเมาเมามาไปเดี๋ยวก็ตีกันตายให้หลายตีแล้วหมดเดี๋ยวก็แทงกันตายเดี๋ยวก็ล็อกกันตีเดี๋ยวก็ทืบกันเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่ทำไมไม่ยอมมาด่ากันดีกว่าถ้าอยากทะเลาะกันทำไมไม่ยอมอะไรดีกว่าทำไมไม่ยอมรับว่ากันทุกสิ่งทุกอย่างมันเพียงแค่นี้เย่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 โอ้โอ้
หยุดบันทึกปุ่ม